ไม่ได้หรอกมันต้องเช็ดก่อน
ต้องเช็ดก่อนถอดรองเท้า
อันนี้อย่าเอาค่อยไปนะค่อยจะลืมนะเนี่ย
รองเท้าก่อนนะคะ
มา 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 มายาทาให้ลูก โอ้ย โอ้ยเจ็บมากไหมมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
ห้องเอิ้นเจ้าตั้งแต่ปุ่น
ตีโอ้โอ้เลือดออกเลือดออกอย่างงี้บ่
โอ้ย
โอ้ยแม่นี่ปวดพร้อมลูก
ติ
แม่น
ขาปะค่ะ
แม่ลูกข่อยเป็นคนอดทนคือหยังนี่
แม่ตั้งอยู่โป้เลียด
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเนาะหมอ
เจ๊ทำให้เลย
เออหมอพลอยเอ้ยหมอพลอยซอยในหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลย
พลาสเตอร์บ่
เอาสิ เดี๋ยวต้องล้างก่อนนะแม่
หนูไม่เอา
อีหลาต้องติดติดติด
หนูไม่ติด
อ๋อหนูไม่ติดอ๋อ
หนูไม่ติดเอง
โอ้พลอยติดเดี๋ยวพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่ะเดี๋ยวให้น้องเช็ดก่อนนะ ให้น้องเพชรเช็ดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากรรไกรตัดไปเลยเอายายยายกรรไกรตัดเล็บมา ตัดตรงนี้ออกก่อนดำๆเนี่ย
ไกรตัดเล็บ
เห็นไหมอยู่ไหนไหนนะค่อยตัดอยู่ค่อยตัดเล็บให้อยู่
อะไรอะไรตรงนี้โอ้ย
โอ้ยอะไรตรงนี้โอ้ยโอ้โอ้สะออนไรสะออนน้องหนูเจ็บไหมลูกหนูยายปอกให้นะว่างโอ้ยมากเลยต้องตัดออกอย่างนี้ลูกมันต้องตัดออกเพราะมันเป็น
พี่เจ็บไปเผยเยอะเลย
แผลเลือดเลยเจ็บหน่อยเพชรเพชรอย่าร้องนะโอ้
ไม่ร้องคนนี้
เพชรไม่ร้องนะลูกนะเพชรไม่ร้องนะคะดูไหมเห็นไหมมายายบีเอาเพชรเช็ดเช็ด
ไม่เจ็บแล้วแต่หนูด้วยด้วย
เลือดของตรงนี้ด้วยเหรอลูกของตรงนี้ด้วยโอ้ยหนูสงสารน้องไหมลูกหนูสงสารน้องไหมคะ
โอ้ย
โอ้
มันมาตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวได้ยายติดให้อย่าจับอย่าจับโอ้ยเอามามา
นั่นไงนั่นไงยายติดให้แล้ว
อ้าวมันทำไมออกอย่างนี้ล่ะยาย
เอาเจ้าสีแห้งบ่
ยายมันเป็นอย่างนี้อะยาย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอันใหม่สิเอาอันใหม่สิเอาอันใหม่สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวยายสีเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเห็นไหมยายแต่งสียังสีไม่ได้เลย
เอาไพลาสเตอร์ติดแผลใหม่ได้ไหมยายอันนี้มันเป็นกันน้ำเฉยๆเนี่ยมันไม่ได้แล้วยายต้องเอาใหม่นะ โอ้ยโอ้ยยังไงแม่เจ็บเลยลูกอันนี้แผลเลิกได้ป่ะนี่เลิกก็เกาได้ป่ะนี่โอ้ยข้างนี้ด้วยเหรอลูกจ้าทางนี้ด้วยเหรอลูกแม่เอาอ๋อ
โอ้มันเป็นจังซี่ตัวนี้
หืม
มันเป็นจังซี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันเป็นกันน้ำอย่าเพิ่งฉีกออกนะ
สีออกแล้ว
เอา
จะเอาตัวนี้ออกเลยนี่
ไม่มันดึงมันเหมือนพลาสเตอร์ธรรมดาไงที่มันเป็นสีส้มอ่ะแต่อันนี้มันเป็นกันน้ำที่เอาเจ้ามามันมีสองอัน
เอาออกเอาออกอันนี้เอาออกเนี่ย
เอาออกอยู่ปักให้เขาเฉย
เอาน้องไปกับ
เอามาติดเลยติดเลยติดตรงนี้ติดตรงนี้
เดี๋ยวยายติดให้
ไม่ใช่ว่าเจ็บอยู่นี่อยู่นี่
ติดไว้เลยติดไว้เลยนะ
โบเจ็บอยู่นี่
โอ้ยพลอยอยู่นี่เองพลอยอยู่นี่นะไม่เจ็บนะทีนี้เอายามาใส่ตรงนี้
จ้า
จ้าจ้า
หน่อยเอา ยาสีขาวๆเนี่ยขวดขาวๆเนี่ยแหละมาทาให้น้องก่อน เอามาอีกอันนึงมาติดนิ้วโป้นี่เร็ว
เดี๋ยว
ทายาให้ก่อนนะลูกนะหายโอมลุกุกูละมลุกุกูปือฟ่วงหายโอมลุกุกูมลุกุกูละมลุกุกูกึกฟ่วงหายแม่เป่าเลยแม่ แม่เป่าหน่อยแม่เป่าหน่อยแม่
เก่งมากเลยไม่ร้องเลยเหรอ
ไม่ร้องค่ะ
ทายาแล้วไม่ร้องเลย
ไม่ร้อง
เก่งมากเลยค่ะ
เอามาอีกอันนึงนะนิ้วโป้นะเอาไกลตัดเล็บตัดออกแล้ว
เดี๋ยว กำลังสี กำลังสีค่ะ
เป็นเนื้อเนี่ย โอเค
เออพอน่ะ
แม่ยายกำลังไปหาอยู่ฟ้องใคร
ไปฟ้องเขา ไปฟ้องเขาว่า
ฟ้องพี่นิรันดร์เหรอ
เออ
โอ้หนูไปออกกำลังกายกับแม่เหรอลูกแม่ข้างนี้ก็เป็นอ่ะลูกแต่ว่าไม่เข้านี่ เนื้อมัน
ไม่ร้องหรอก แม่อย่าตัดมั่วสิแม่ก็ต้องส่องไฟ
อะไร
แม่เห็นอยู่
ตรงนี้
แม่เห็นอยู่พอฮิปผีนี่แหละมึง
หมดเด็ดเลย
ออกแล้วแม่
ติดได้ยัง
ติดได้ติดตรงนี้ติดตรงนี้อ่ะติดตรงนี้อ่ะติดนิ้วโป้ไว้เลยยายบีติดนิ้วโป้ไว้ โอ้โห
ต้องติดไว้นะ
เล็งแล้วเล็งเล็งแล้วอีกโอ้เล็งได้เลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เล็งไป ปึ๊บปึ๊บอับปึ๊บอับปึ๊บนี่ ติดลงไปเลย เก่งมากเลยลูก
มันตกตัวนั้น
เก่งมากเลย
ดูแผล
โอ้โห
ดูแผล
เอออ๋อ
อยากให้ยายว่าดูแผลน้อง
ดูแผล ดูแผลน้องเพชรให้หน่อยค่ะพี่น้องโอ้ยหน่อยเห็นไหมนี่เห็นไหมคะ
แขนขาไหม
ฟัง โอ้เห็นขาไหมโอ้ยอย่ายกขาขึ้นไปบนเดี๋ยวยายทำให้แป๊บหนึ่งโอ้ยหายเก่งมากลูกเก่งมาก มายายคะนี่ให้ โอ้ย หนูมาไม่ใส่รองเท้าเนี่ยถ้าแดงว่าไม่ใส่รองเท้าเนี่ยอย่างเงี้ย
ก็ถอดเล่นแต่ว่าตอน้
โอ ย
ถอดเล่นไง
ต้องใช้ไม้เรียวเลยนะมาตรการห้ามถอดเนี่ย
นั่นกับปีนสไลเดอร์บ่ได้เนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอนแอนแอนยุ่ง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  พอจะพูดตียุ่ง
อะไรลูก
แอนแอนแอน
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 ออละ
ตีดาบอ้อม
แอนออละ
อ๋อคนนี้มาแล้วคนนี้ก็เจ็บเหมือนกันโอ้โห
ปวดข้ออีกแล้วเนี่ย
3,000ฮะ เอาออกกำลังกายกับแม่ได้ต่อเห็นไหมนั่นจริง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  ไหนลูกไหนไหนหนูเจ็บตรงไหนไหม
สีนี่เอาไปใส่ก่อน
ฮะ เอาไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยหาที่ก่อน ไม่เอาสีนั้นมาใส่แทนสวยเห็นยัง ดูหน่อย ดูสิ ดิ
อ๋อโอเคค่ะ
ครับผมครับผม
ครับผม
อันนี้
ครับผม ขอบคุณค่ะ มีอ้อนด้วยค่ะ น่ารักจังก้าวขอบคุณนะคะ
อะไรคะ
ดูพี่พลอยเจ็บไหม
เลือดออกเลย
พี่พลอยได้เป็นแผลไหมไม่พี่พลอยไม่มีแผลใช่ไหมคะ
คนเก่ง
น้องเพชรจะรีบน้องเพชรเป็นคนรีบน้องเพชรน่ะไม่ค่อยไปมันก็จะได้มีแผลเยอะหน่อยนึง หัวเข่ายังไม่แผลเก่านั่นแหละที่เลือดออกคือแผลเก่า แผลยังไม่ได้หายเลย
พี่อา
เอาอะไรคะ
หนู
เอาอะไรคะ
เอานี่ค่ะทิ้งขยะลูกอะเอาทิ้งขยะนะคะเอาพี่พลอยทิ้งขยะให้น้องหน่อยค่ะ
เอาแม่ไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวแต่งหน้ากันค่ะ
เอาทิ้งตรงนี้นะลูกอะ เอาทิ้งตรงนี้นะคะถังขยะใหม่อยู่ตรงนี้ลูกไปทิ้งเลยนะคะ
นี่มันหยังเนี่ยแต่
ทิ้งเลยนะ
กินได้พอเด็กหน่อย
กินได้แต่อย่าเพิ่ง
กินได้แต่อย่าเพิ่งให้กิน
ให้กินข้าวก่อน ค่อยซื้อมาเอาไว้ในถุงนั่นแหละเมื่อเช้าที่เซเว่นมา
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บจะไปไหนจ๊ะ
หาแม่
ไปหาแม่แม่อาบน้ำใช่ไหม
แม่อาบน้ำนะ
แม่อาบน้ำก่อนลูกโอ้ยเปิดไฟให้ด้วยอะแม่ โอ้ยขอบคุณค่ะฟังนะแม่อาบน้ำก่อนแล้วแม่ค่อยจะลงมาแต่งหน้านะคะ
แม่
โอ้หาแม่ หนูเป็นคนมีแม่เหรอ มีพ่อไหมเห็นพ่อไหมเรียกพ่อบอยก่อน
พ่อบอย
พ่อบอยจ๋า
ยายดู
คิดถึงหนูไหม
แม่นะแม่
คิด แม่
กดก่อนกันหน่อย
พลอยคิดถึงพ่อ
พี่กึ่งเพชร
พลอยคิดถึงพ่อรู้ไหม ไม่ต้องไปเจอไปเจอพี่ แม่ก็คิดถึงพ่อ พ่อคิดถึงแม่ไหม
ไม่กลัว
เก่งเก่งมากเลยค่ะไปแล้วนะไม่อยู่แล้วไม่อยู่ ถ้าแม่มาถ้ามาเพิ่งพาไปโลตัส คลองเจ็ดมาค่ะ